Sorry ass DJ.
You can get some.
Sorry ass DJ.
You can get some.
สวัสดีค่ะนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ย
Sorry ass DJ.
สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะปุ้มปุ้ยจะพามา UPDATE ชุดแต่งล่าสุดของปี 2021 กันนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันกับปุ้มปุ้ยเลยค่ะ ด้านหน้านี่นะคะเป็นรุ่น Almera ค่ะ ชุดแต่งคันนี้นะคะ รุ่น Drive 68 Plus นะคะโฉบเฉี่ยวดีไซน์ใหม่นะคะ เท่มากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตอบรับกับตัว V Motion ด้านหน้ามากๆเลยนะคะ เท่และสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ลวดลายด้านหน้าเนี่ยสวยกว่ารุ่นเดิมมากๆเลยนะคะ ชายล่างนะคะ สีดำด้านนะคะ ขีบแดงนะคะ ชุด Drive 68 Plus รุ่นนี้นะคะรับรองว่าต้องถูกใจหลายๆคนกันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพามาชมด้านข้างกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ สีดำด้านคลิปแดงนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Drive 68 นะคะ ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ
Sorry ass DJ.
สปอยเลอร์หลังนะคะ สีดำเงาโฉบเฉี่ยวตอบรับกับไฟท้ายมากๆเลยนะคะ และด้านล่างนะคะสเกิร์ตล่างนะคะ สีดำด้านนะคะ ตัดกับขีบแดงนะคะ พร้อมปลายท่อคู่หล่อๆนะคะ และมีสัญลักษณ์ Drive 68 Plus ด้วยนะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะ หล่อสปอร์ตมากๆเลยค่ะ มาพบกับชุดแต่งแห่งปี 2021 อีกหนึ่งชุดนะคะ ซึ่งใหม่ล่าสุดจริงๆนะคะ เป็นชุด Maximus GT นะคะ แบบคันนี้กันเลยนะคะ แต่งจัดเต็มด้วยนะคะ ด้วยความหรูหราและสปอร์ตนะคะ ด้วยสีดำเงาแบบนี้นะคะ และด้านหน้านะคะ มีตะแกรงกันหินให้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่ต้องไปติดตั้งภายหลังเลยนะคะจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งเลยนะคะ และสัญลักษณ์ Maximus ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อคุณลูกค้าได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ซึ่งเท่มากๆเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวครอบไฟตัดหมอกตรงนี้เนี่ยก็ออกแบบมาให้ผสมผสานกัน ซึ่งทำให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากๆเลยค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ออกแบบด้วยความ เงานะคะพร้อม สัญลักษณ์ Maximus สปอยเลอร์หลังนะคะ แบบแนบสีดำเงานะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะ สีดำเงานะคะปลายท่อคู่นะคะ ออกแบบมาได้รับกับด้านท้ายมากๆเลยนะคะ และตรงสัญลักษณ์ Maximus เหมือนเช่นเคยตรงนั้นนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อคุณลูกค้าได้เลยนะคะ เท่มากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ชมความหล่อของชุดแต่งทั้งสองชุดกันไปแล้วนะคะ หล่อถูกใจหลายๆท่านกันเลยใช่ไหมคะ ไม่เพียงแค่ชุดแต่งแค่2ชุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะชอบชุดแต่งแบบไหนแนวอะไรนะคะ บอกเลยว่าปุ้มปุ้ยจัดให้ได้หมดทุกชุดแต่งที่ต้องการเลยนะคะ ขอให้คุณลูกค้าบอกปุ้มปุ้ยและทีมงานมาเลยนะคะ ว่าอยากแต่งแบบไหนแนวอะไรนะคะ เรามีทุกแบบทุกรุ่นให้เลือกกันเลยนะคะ และปุ้มปุ้ยนะคะ ขอฝาก YouTube ของปุ้มปุ้ยนะคะนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยนะคะ ฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งและฝากแชร์ให้ปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในแฟนเพจปุ้มปุ้ยนะคะ ในชื่อเดียวกันค่ะนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ปุ้มปุ้ยเป็นกำลังใจนะคะ และถ้าต้องการให้ปุ้มปุ้ย แต่งชุดแต่งรุ่นไหนนะคะ ก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์การใช้เอกสารในการออกรถนะคะ หรือโปรโมชั่นอะไรก็ตามนะคะ สามารถสอบถามปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ ทางช่องทางคอมเมนต์ได้ หรือโทรเบอร์ตรงปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ 089-494-5234 นะคะ เบอร์ด่วนปุ้มปุ้ยโทรมาได้เลยนะคะ สามารถที่จะติดตามปุ้มปุ้ยได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ถ้ายังไงปุ้มปุ้ยขอฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะคะว่าซื้อรถที่ไหนก็ซื้อได้ แต่ถ้าแต่งหล่อๆไว้ใจปุ้มปุ้ยและทีมงานนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าปุ้มปุ้ยจะพาไปชมชุดแต่งรุ่นไหนกันนะคะ รับรองว่าเด็ดแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ